เก็บหอยแรงเข็น มาเป็นปืนสุมแรงใจ พลิกผืนดินแรงไร ให้กลายเป็นแผ่นดินบุญ
ใครที่ตามเพจ Facebook เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพไลฟ์แบบนี้เป็นการแสดงสดมหาลัยเสียงอีสานแบบ full package เลยค่ะ ขนมาครบทั้งหางเครื่องแสงสีเสียงไม่มีพร่องเลยนะคะ และที่เป็นไฮไลท์ก็คือการนำลูกคณะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ มาประชันบนเวทีเดียวกันแบบนี้นะคะ ที่ตอนนี้ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตกงานกันหมดเพราะโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นไอเดียของลูกวงเสียงอีสานที่อยากลุกขึ้นมาขยับแขนขาเอาใจ เอฟ ซี นะคะ ถึงแม้จะยังไม่มีเจ้าภาพจ้างงานก็ตามค่ะ เนี่ยพอเห็นลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่นะคะ ได้มานั่งคุยกับแม่นกน้อย ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเดินเกมสร้างคอนเทนต์รูปแบบใหม่ๆทางออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ในช่วงที่แบบแหมออกไปปะกับแฟนๆไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่กับน้องแป้งนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาของการเปิดเพจใหม่สองเพจได้แก่ซาวซื้อค่ะ เอาไว้เป็นพื้นที่ขายของราคาย่อมเยาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่ใคร ลูกๆคณะเสียงอีสานนี่แหละค่ะ มาขายกันเองนะคะ ส่วนอีกเพจนึงก็คือ Sound Good Entertainment ค่ะ เน้นไปที่การไลฟ์สดการแสดงออนไลน์แล้วก็งานโปรดักชันต่างๆด้วย เดี๋ยวเราไปฟังแม่นกน้อยอุไรพรหน่อยว่าช่วงนี้จะแก้เกมกันยังไงค่ะ
เป็นช่องทางใหม่ของแม่เหมือนกันที่เราออกไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เราก็จะมามีห้องบันทึกเสียงเป็นของตัวเองไหม มีช่องเป็นของตัวเองไหม อย่างเงี้ย ให้ลูกๆได้สร้างงานคิดคอนเทนต์ แล้วก็อ่า เราจะต่อยอดงาน ค่ะ ซึ่งเราออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ ลูกขาก็จึงมีมีช่องมีเพจ ขายของทางออนไลน์ค่ะ
นอกจากต้องพอพยุงวงให้รอดนะคะ สิ่งที่แม่นกน้อยคิดไม่ตกก็คือเสียงอีสานไม่เฟื่องฟูเท่าเก่าจะปรับตัวยังไงถ้าเจ้าภาพเขาก็งบน้อยนะคะนำมาสู่การปรับวิธีการรับงานด้วยเวทีเป็นรถเคลื่อนที่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คันนี้เลยนะคะ คิดมาตั้งแต่การระบาดระลอกสองแล้วว่าจะทำยังไงดี ถ้าเจ้าภาพเขาบอกมาได้ไหมแต่ขอวงเล็กๆก็พอแล้วก็อาจจะแบบเดินทางไกลหลายๆจังหวัดนะคะ รถเวทีคันนี้ค่ะก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกด้วยช่วยทุ่มทุนแรงงานไปได้เยอะเลยนะคะ จากที่ต้องขนลูกๆไปเป็นร้อยเพื่อก่อนั่งเอ่อก็เรียกว่าต้องสร้างเวทีกันยิ่งใหญ่นะคะ ก็ลดเหลือคนขับแค่สองคน ตอนนี้ก็เตรียมเอาไว้ละ ยี่สิบ คันด้วยกันเลยค่ะสำหรับการรับงานหลายที่สมมติวันนึงเนี่ยงานเยอะก็วิ่งกระจายกันไปได้นะคะ ส่วนงานแสดงแม่นกน้อยบอกว่ายังไม่วางมือค่ะ แต่ตอนนี้เน้นเป็นเบื้องหลังลมใต้ปีกพยุงลูกหลานนะ ต่อยอดคอนเทนต์หมอลำในแบบคนรุ่นใหม่ เขาก็มีโปรเจกต์นะคะ ก็คือการสร้างจักรวาลเสียงอีสานอย่างที่บอกไป เล่าตำนานนกปีกเหล็กจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
เราไม่ตีกรอบว่าเสียงอีสานคืออ่าต้องมีกรอบนะ ออกจากกรอบนี่ไม่ได้นะ อย่างเงี้ย นั่นคือมันจะมันจะอยู่ที่ตำนานของแม่ วัฒนธรรมความงดงาม แต่วัฒนธรรมแล้วก็การเลี้ยงชีพของคนรุ่นใหม่เนี่ย จะต้องมีต่อยอดให้ทำได้ใครคิดอะไรได้ ให้ออกนอกกรอบได้ไหมออกนอกกรอบได้นั่นคือเป็นการสร้างงานและต่อยอดธุรกิจ
อีกเรื่องที่ทำให้แม่นกน้อยพอยิ้มออกตอนนี้ก็คืออาการของพ่อหลอดนี่แหละนะคะ คนสำคัญที่เปรียบกับเส้นเลือดใหญ่ของคณะเสียงอีสาน ก่อนหน้านี้พ่อเขาก็ล้มป่วยหนักหลายโรคจริงๆ แต่ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากแล้วค่ะ แล้วก็มองอนาคตไปทางเดียวกับแม่นกน้อยว่าอยากให้ลูกๆหลานๆเนี่ยก้าวมาสืบทอดลมหายใจคณะเสียงอีสานนะคะ โดยตัวเองและแม่นกน้อยพร้อมสนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย และอยากเห็นตำนานบทใหม่ที่เกิดขึ้นผ่านคนหมอลำยุคใหม่นี้ละค่ะ